พี่น้องไฟลุกบือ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 อยู่ว่าบ่แซ่บแล้วเจ้าของอายิโนโมโตะว่าบ่แซ่บนั่นมันเพียงไหน
มันอายิโนโมโตะปลอม
อายิโนโมโตะปลอม ไอ้ยังกินมื้อนี่
ขัวไก่ครับขัวไก่
อายิโนโมโตะเขาย้อนแม่มันแซ่บเลยไหม
มันต้องแซ่บเนี่ยผมไปแข่งขันตัว
เออไปแข่งขันยัง
แข่งขันเทียบนี่เราเขาก็เลยให้เสือตัวนี้มาแม่นเขาแซ่บแห้ง
ที่นี่นี่ ปาโตมึงนี่มึงนี่
เมื่อนั้นผมใส่
อายิโนโมโตะ
เมื่อนั้นผมใส่ห่วยหมดอายิโนโมโตะซอง20 บาทซองหนึ่งแล้วกรรมการบอกว่า
บ่ ยกมือ
สุดยอดเลยท่าน เชฟมาจากไหนผมว่า
เขาบอกอยู่นี่ไหมว่าที่มาของความอร่อยนี่โอ้ย
เชฟมาจากไหนมาจากอีสานครับ
เออ
ทำอะไรผมไปเที่ยวนั้นผมไป
เออ
ออมงัว
เออ
ออมเนื้องัวใส่บักเขีย
เออ
โอ้ยสวดเอาสวดเอาพวกกรรมการ
รายการนี่ยังไงสอนทองคำหรือมาสเตอร์เชฟ
มาเตอร์เชฟมาเตอร์เชฟครับนั่นแหละ
มาสเตอร์เชฟ ผมก็เห็นไอ้ออกรายการไว้เลย
เขาเลยให้เสือตัวนี้มาละ
มึง เมื่อวานนี่ก็ต้มเมื่อวานนี่ต้มรับบ่ตื่นเลย
เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย ครับแม่นคนญี่ปุ่นเนี่ยที่เอารางวัลมาให้เอานี่เอาเสือมาให้มาผมกับอายิโนโมโตะทางเดียวแล้วผมบ่ได้ภาษาเนาะ
เออเออ เออ เออ เออ
นั่นละผมก็มีแต่
คือกินแต่ไก่เลยเมนูคือกินแต่ไก่เลย
ผมก็มีไซโยนาระอหย่างผมว่าไปแล้วนั่นละ
เออ ได้แต้มมาเล่นมานี่ได้ถ้วยได้หยังมาเล่นมานี่
แหม นี่ล่ะเขาเลี้ยงไก่ไปเขาก็ได้กิน้ไก่กับพี่น้อง
มาโอ มื้อนี้เมนูหยังก่อนนี่มื้อนี้
ขัวไก่ครับขัวไก่
ขัวไก่ขัวไปไหนขัวไก่
ขัวกับขัวมันคล้ายๆครับกันย้อยละแต่ว่าบ่ได้ใส่เครื่องพะโล้ครับ ตามเครื่องตามหยังคือกันละ
อ๋อ เมื่อวานนี่ต้มกับติดใจเด้เมื่อวานนี่
ก็คือกันละกับน้ำมันตอนใต้น้ำแต่ว่า
เออแต่ว่าเขาเฮ็ดทั้งบกเขาเฮ็ดทั้งบกเขาเฮ็ดทั้งบก
แม่น
เออ
อันนี้
ไหนมึงนี่
น้ำผสมกันกับตอน <laughs> ตอนใต้น้ำนี่
เออเอาสีสันก็น่าจะโอเคดอก
นั่นละ ค่อยชม
เอาค่อยชมค่อยมาปรุงแล้ววันนี้นะ
เอา ครับเอา
2 ชั่วโมงผ่านไปว่าได้กินอยู่จนมืดตามั่วดิน
ฟื้นสุดนี่แหละฟื้นสุดนี่
เบิดฟื้นสุดนี่ โอ้เถ่าแก่ไอ้ยิงลงมาโตนี่ นะครับเถ่าแก่มาเองเลยนี่ เป็นไง เออเห็นหน้าแล้วเครื่องนึงเออ คือจะคนญี่ปุ่นอยู่เลยเนาะ ไอ้ พี่น้องไฟลุกบือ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 อยู่ว่าบ่แซ่บแล้วเจ้าของอายิโนโมโตะว่าบ่แซ่บนั่นมันเพียงไหน
มันอายิโนโมโตะปลอม
อายิโนโมโตะปลอม โอ้ยก็บอกไปสุดที่เรียนเนาะ
ฮะ
มันบ่นัว มันเป็นไงมันบ่นัว ผงชูรสมาจากต่างประเทศบ่มันบ่นัว
เขาไว้ใส่สำหรับใส่ตำหุ่งนะ
มันมีเขียนขางถุงอยู่บ่ว่า
นี่
ฮะ
นี่เนาะ
มันมีเขียนขางถุงอยู่บ่ว่าอันนี้อายิโนโมโตะสำหรับใส่ส้มตำอันนี้สำหรับออม
มี
ไอ้ก็หาว่าเนาะเด้
นี่
ยากผู้ผลิตอีกไอ้นี่ยากผู้ผลิต
เดี๋ยวแบบให้ผมให้เบิ่ง เดี๋ยวเอามาเบิ่ง
ไอ้ยากผู้ผลิตไอ้นี่
เดี๋ยวเอาให้เบิ่ง
บ่มีหรอก
ถึงตัวขายแล้วเจ้า
ถือตัวขายอย่างไหนก็นี่ไหม
นี่เดี๋ยวมัน
ก็อายิโนโมโตะอยู่นี่ไหม บ่ไอ้เบิ่งยี่ห้อมันแม่นบ่
เจ้าจะเห็นมั้นี่นี่เขาให้ใส่ตำหุ่งนี่เห็นมั้นี่นี่ดิ
ไหน ไฟฉายเอาออกไฟฉายนี่
มันบอกว่าให้ใส่ตำหุ่งนี่
ไหน หาว่าด้วย
สำหรับใส่ส้มตำ
ใส่ออมใส่หยังบ่ได้บ่
นี่ ใส่ส้มตำแล้วก๋วยเตี๋ยวนี่เห็นบ่นี่
บ่
นี่ ไม่ได้ให้ใส่แล้วกินได้นี่ใส่ตำหุ่งกับใส่ก๋วยเตี๋ยววะนี่
เออ เออแม่นอีหลีวะ
นี่
อันนี้ใส่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ใส่ตำบักหุ่ง
น่ะเห็นบ่
แล้วเฮาเฮ็ดหยังบ่นี่
โยยไก่
โยยไก่
หัวไก่เนาะ
มันเขาคือบ่บอกกันได้
โอ้ยของปลอมอันนี้นกพัดอหย่างอยู่
อยากได้อยู่ในประตูละ
แนวใส่แนวนี้เนาะมึงไง
แม่นี่ลี
มันเลยใส่ตำบักหุ่งโดยเฉพาะนี่
แม่นี่ลี
อันนี้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวน้ำ
อย่างอื่นใส่ไม่ได้
บ่
ใส่สองเมนูนี่
เอาไปขายให้ยายบนรถ
<laughs> เอ้ยเราขายของปลอมให้
เปลี่ยน
บ่ของปลอมของแท้อยู่
มันสิ4 ทุ่มได้ไม่ได้กินอยู่เมีย ค่าโซ่แต่ผงชูรสอยู่นั่น ไหนเดี๋ยว
เปื่อยยังเปื่อย
อันนี้เขาเอิ้นเมนูยังก่อนนี่
ไปโกโลไก่
กกโลไก่กกโลไก่
อีสาน อีสานบ้านเฮา เนี่ย
ตบท้ายด้วยไอ้ปรุงไว้นี่
เหลือแต่ใบกะเพราครับ
เดี๋ยวแต่ใบกะเพรา ที่เหลือปรุงไปเลยนะพี่น้องใส่เกลือใส่น้ำปลาผงชูรสรสดีไป
เอาไป
ผงชูรสนี่ผมว่าประมาณจัก โซ่กันเรื่องผงชูรสอยู่เมื่อกี้นี่ใส่ตำบักหุ่งกับใส่น้ำตกก็สั่นเอ้า
เดี๋ยวได้ถอดเสียใส่เลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออถอดเสื้อใส่รถ
แต่ว่าเสียปานนี้เอาเสียจุ่มรถ
ขันบ่แซ่บอะไรก็ได้ โอ้ย
บ่เสียปานนี้เอาเสียจุ่ม
นี่แหละขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพราบ้านๆเฮาเนาะไอ้ว่าบ่
เนี่ยเอาหน่อยบ้านเฮาพี่น้องหอมเหี่ยง
กินอยู่ตรงไห้ตรงหน้าข้างให้ข้างหน้า
หอม ทั้งหอมทั้งเผ็ด
อยากน้อยกบกับห้องตอนนี้เฮากบห้องเฮาไปไต่กบเลยบัดนี้ มันเดือกพี่น้องเอ้ยไก่ตัวที่เห็นแล้ว เอาไอ้ปิดฝา
ฟ้าบัด
พอแล้วบ่เซฟ
พร้อมแล้วครับ
เอามาโอ้4
มา
ทุ่มแล้ว
จวดกันครับผม
4 ทุ่มแล้วไม่ได้กินอยู่
นี
เม่นูโยยไก่พี่น้องเอ้ยพอไอ้พอเอาไปกินมื้อเช้านี่เอาไปกินมื้อเช้านี่
ไอ้ไก่โยไก่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวๆจากน้อย
น้ำขึ้นมาบัด
จัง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 
เอ้ยโอเคแล้วครับผม